อ้วนถือไม่ได้หรอก เมื่อก่อนแรกๆอ้วนถือไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้แหละมา ถือ หนัก <laughs>
อันนี้คือห้องพักของอุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ วันนี้ เราอยู่กันที่นี่ ห้องพักห้องแอร์คืนละ หนึ่ง พันห้าสิบ บาท ลดแล้วมันธรรมดา นี่ห้องน้ำแปลก ดีมาก มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อันนี้ถูกใจสุดๆ นี่คุณปวีกำลังเตรียมของ เราจะไปน้ำตกกันวันไหนก็ยังไม่รู้
วันนี้
น่าจะ วันนี้ตอนเย็น
วันนี้ตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าตอนเช้า
พรุ่งนี้เช้าตอนเช้า อันนี้คือลานกลางเต็นท์ของที่อุทยานแห่งชาติ
คลองลาน
คลองลานนะฮะบริเวณกลางเต็นท์ ห้องน้ำก็อยู่ด้านบน ก็กางเต็นท์ติดแม่น้ำเลยนะ ติดลำธารเลย
ติดน้ำตก
บรรยากาศดีอ่า
เขาเรียกว่าติดน้ำตกไม่ได้ติดแม่น้ำ
<laughs> ลำธารลำธารนั่นแหละ
ติด ติดน้ำตก สามารถลงเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน
เยอะอยู่
อ้วนถือไม่ได้หรอก เมื่อก่อนแรกๆอ้วนถือไม่ได้หรอก เดี๋ยวนี้แหละมา ถือ หนัก <laughs> อ้วนถืออ้วนถือนะ
เราอยู่กันที่ไหนคุณวีบ่นเสร็จแล้ว
<laughs>
ตอนนี้
น้ำตกคลองลาน
กำลังเดิน ไป
อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองยาน
กำลังเดินไปที่น้ำตก
คลองยาน
ฝนฟ้าครึ้มๆ
คลองลาน
แต่จะบอกจะบอกว่าคนเยอะมาก
เยอะจริง
เยอะมาก ถึงแล้วคุณวีเดินไป เด็กถือขากล้องเดินไป ให้เดิน
แต่ก่อนบอกว่าหนัก อ้วนถือไม่ได้หรอก แมวพุงนิดนึง เร็วรอแล้ว แมวพุงเร็ว หนึ่งแล้วเราชีวิตนี้
ใหญ่มาก
ไม่ว่าให้ยืน
นี่ นี่คือสภาพของ คุณประวี หลังจากไปยืนแอค ถ่ายรูป
อยากได้รูปสวยต้องอดทน
เนี่ยฮะ แฟบ